สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เลิกงานแล้ว เลิกเลิกงานสุดๆไปเลยนะคะวันนี้สุดๆ พี่น้อง เหนื่อยมาก เหนื่อยบ่นไปก็เท่านั้น หมดแล้วค่ะ ภาระหน้าที่สำหรับวันนี้ ขึ้นรถกลับบ้าน ก่อนจะขับรถก็ขอใส่แว่นตานิดนึง คาดเข็มขัด เราต้องคาดเข็มขัด มาค่ะ มาขับรถกลับบ้านด้วยกันกับแม่สมศรีนะคะ พี่น้องค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ จะเลี้ยวรถเราต้องมองซ้ายมองขวาให้ดี มองซ้ายมองขวานิดนึง เพราะว่าก่อนที่เราจะเลี้ยวรถนะคะ ขับรถกลับบ้านด้วยกันค่ะ พี่น้อง ฝนก็ตกตก บรรยากาศก็อึมครึมอย่างที่เห็น มาดูกันว่าแม่สมศรีจะใช้เวลากี่นาทีในการขับรถกลับบ้านครั้งนี้นะคะ ช่วงเลิกงานก็จะถนนโปร่ง เพราะว่ายังไม่บ่ายโมงค่ะ วันนี้ออกมาเร็ว ถนนโปร่งมาก ซึ่งต่างกับเมื่อเช้า เมื่อเช้าคือแบบคานไปอย่างกับเต่า เลิกงานแล้วก็ต้องคิดนะคะว่าเมนูเย็นนี้ จะทำอะไรให้เด็กๆกับพ่อใหญ่กิน นี่แหละค่ะ แต่ละวันผ่านไปได้ในแต่ละวันถือว่า ถือว่าดีที่สุด ใช้ชีวิตวนวนไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ใช้ชีวิตวนไปเกิดมาเป็นคนท้อไม่ได้ การขับรถในท้องถนนเขตชุมชน สามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ขับเร็วไม่ได้นะคะ มีกล้องทุกระยะเลยค่ะ กล้องตรวจจับความเร็ว ถ้าเราทำผิดกฎบ่อยๆ เราจะอาจถูกระงับใบขับขี่ของเราได้ เราต้องรักษากฎจราจร เขาเบียอ่าเคารพกฎระเบียบที่เขามี แม่สมศรีขับรถมาตั้งแต่ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบเอ็ด ยังไม่เคยมีพอยต์ ยังไม่เคยมี อ่า เขาเรียกว่ายังไม่เคยถูกตรวจจับความเร็วนะคะ เพื่อนๆคะ ก็คือเราทำตามกฎจราจรตลอด รู้สึกว่า อ่า นี่ ถนนเส้นนี้รถก็อาจจะเยอะนิดนึง จอดติดไฟแดง มาขับรถกลับบ้านด้วยกันกับแม่สมศรีนะคะ ไม่ได้ให้เพื่อนๆเห็นทางนะคะ แต่ให้เพื่อนๆเห็นแม่สมศรี ดีที่ว่าตอนกลับบ้านฝนไม่ตกแม่สมศรีใส่เสื้อกันฝนมาอย่างดี เพราะว่าเมื่อเช้าก่อนจะออกจากบ้านฝนลงมาแรงมาก อ่า ไม่อยากให้หัวเปียก รู้สึกว่าตอนนี้แม่สมศรีจะเป็นหวัด หวัดลงคอแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อวานตากฝน เดินเข้าที่ทำงานตากฝน รู้เลยว่า ตอนนี้เหมือนแบบว่า ตรงคอเราตรงจมูกเราเหมือนเป็นร้อนๆหนาวๆ และก็มีเสลดด้วย นั่นแหละค่ะ เป็นสัญญาณเตือนว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอ และหวัดลงคอเราแล้วค่ะตอนนี้แม่สมศรีนี่แหละค่ะ ชีวิตแม่สมศรีก็จะแบบนี้ประจำทุกวัน เลิกงาน เลิกงานกลับบ้านก็ไปเตรียมอาหาร เพราะว่าเดี๋ยวลูกๆกลับมาจากโรงเรียน เขาก็จะได้กินเลยแม่สมศรี นี่แหละค่ะ ชีวิตของแม่สมศรีแบบนี้นะคะ พ่อใหญ่แกก็ทำอะไรก็ก็แก๊กๆอยู่ที่บ้านไปค่ะ บางทีแกก็หาของในโรงรถของอะไรที่แกเหลือใช้ ที่แกไม่ใช้แล้ว แกก็จะเอาโพสต์ลงขายนะคะ ได้ <laughs> ได้บาทสองบาท ได้ปอนด์สองปอนด์แกก็เอานะคะ อ่า แฟนแม่สมศรีนะคะ แกจะไม่เอาทิ้งนะคะ ไม่คุ้มค่า อ่า ไม่คุ้มค่าซอง ไม่ ไม่คุ้มค่า ค่าไปรษณีย์ แต่แกก็ยังทำนะคะ คือแบบ เพื่อนๆ คนยิ่งมีอายุ ถ้าบอกเลยนะคะว่า ถ้าสมองไม่ได้คิด สมองไม่ได้มีอะไร ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรให้เขาคิด ไม่ได้มีอะไรมากระตุ้นเขา เขาจะเป็นอัลไซเมอร์ อันนี้ อันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อนๆอย่า อย่าบอกว่าคนมีอายุแล้วให้อยู่บ้านเฉยๆนอนดูทีวี นั่นแหละค่ะ เพราะสมองเขาไม่ได้คิด สมองไม่ได้ ไม่ได้ลื่นไหล ไม่ได้คิดว่าพรุ่งนี้ฉันต้องทำอะไร พรุ่งนี้ฉันจะทำอะไร พ่อใหญ่แม่สมศรีแก แก แกตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อนๆค่ะ แกอายุขนาดนี้แล้ว แกตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา คือแกอยู่นิ่งๆไม่เป็นเลยนะคะ เพื่อนๆ แกอยู่นิ่งๆไม่เป็น แกจะทำนั่นทำนี่ตลอด อ่า อะไรไม่พัง แกก็ทำให้พัง เพราะแกจะ จะได้ซ่อมค่ะ แม่สมศรีก็โอ้ย นี่แหละค่ะ วันนี้ขอบ่นนิดนึง ขอบ่นอ่าพ่อใหญ่นิดนึง สู้กันไปค่ะเพื่อนๆค่ะ สู้กันไป เดี๋ยวทางเลี้ยวข้างหน้าก็จะถึงบ้านแม่สมศรีแล้ว อ่า วันนี้ขับรถไม่ถึง ไม่ถึงเจ็ดนาทีนะคะ ก็จะถึงบ้านแล้วเพื่อนๆค่ะ เพราะว่า ฝนไม่ตก รถไม่ติด เป็นช่วงเลิกงาน คือแบบ ถนนโล่งมาก แม่สมศรีบางวันก็ใช้เวลาแค่ ห้าถึงหก นาที ขับรถถึงบ้าน แต่เวลาเช้าใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ นาทีใน ในระหว่างที่เดินทางไปทำงานนะคะเพื่อนๆ ซึ่งจะต่างกันมาก อ่า เพราะว่าช่วงเช้าคนเร่งรีบไปทำงานและไปส่งลูกไปโรงเรียน อะไรประมาณนี้ รถก็จะเยอะเป็น มากกว่าปกติ ต้องใช้สมาธิมากนะคะ ขับรถมองซ้ายมองขวา นี่เพื่อนๆเลี้ยว จะได้ยินเสียงเลี้ยวรถถึงบ้านเรียบร้อย ขออนุญาตจอดนี่นะคะ พี่น้องคะ ถึงบ้านเรียบร้อย ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีในวันนี้นะคะ ขับรถกลับบ้านมาด้วยกันนะคะ เพื่อนๆคะอ่า แม่สมศรีต้องใช้แว่นตาตลอดเวลาขับรถ คือแว่นตานี้ได้แว่นตามาฟรีจากเคาโซ่นะคะ คือเขาจะเปลี่ยนให้ทุกสองปีค่ะ ทุกสองปีแม่สมศรีจะได้จดหมายให้ไปตรวจวัดสายตา อ่า ถ้าเราจะเอาแว่นตา เขาก็มีราคาที่กำหนดไว้ สามสิบ ปอนด์ ถ้าเอาเกินกว่านั้นเราก็จ่ายเพิ่มไปค่ะ เราจะเลือกขาแว่นตาได้ แบบที่เราต้องการ เราชอบอ่าดีไซน์ไหนเราเลือกได้เลยนะคะ แว่นตานี้คือแบบสำคัญมาก เป็นแว่นตาสายตา แม่สมศรีคือตอนที่ไปสั่งสั่งมาพร้อมกับแว่นตากันแดดที่ แว่นตากันแดด ทู in วัน สายตา กับแว่นตากันแดดรวมกันมาเลยอีกอันนึงค่ะ แม่สมศรีจะมีติดรถไว้ แล้วก็จะมีติดบ้านไว้ตลอด เพราะว่าเวลาเรา ขับรถถ้าไม่ใส่แว่นตาแม่สมศรีมองไม่เห็นเพื่อความปลอดภัยของเราและปลอดภัยต่อเพื่อนร่วมทางเผื่อเกิดอุบัติเหตุอะไรเราก็ว่ากันไป ขออนุญาตนะคะ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ